สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่เลยค่ะ ขนมชั้นใบเตย สูตรนี้ confirm เลยนะคะ ว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ลอกเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากการทำน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ เราใช้ใบเตย สิบห้า ใบนะคะ ล้างให้สะอาดนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นตามด้วยน้ำเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยที่เราได้เนี่ยไปกรองนะคะ ใส่ใบเตยที่เราปั่นมานะคะ ลงในผ้าขาวบางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หรือใครมีแต่ตะแกรงก็ใช้ตะแกรงอย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วเราก็บีบน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่บีบแรงๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราได้เนี่ยมาตวงนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งถ้วยตวงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตักฟองออกด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ ใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ด้านล่างอีกรอบนึงนะคะ เริ่มจากกะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ใครมีกะทิสดใช้หัวกะทิได้เลยค่ะ เทกะทิลงไปในหม้อนะคะ จะยังไม่จุดไฟในตอนนี้นะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วเราก็จุดไฟเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวกะทิของเรานะคะ คนจนกว่าตัวน้ำตาลเกลือละลายดีนะคะ แล้วก็จนกว่าตัวกะทิของเราร้อนนะคะ ให้แค่พอร้อนนะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิของเราแตกมันนะคะ พอทุกอย่างละลายดีกะทิของเราร้อนแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งของเรานะคะ เทแป้งมันลงในอ่างผสมเลยค่ะ ตามด้วยแป้งเท้านะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนแป้งทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็นำตัวกะทิที่เราเคี่ยวไว้เนี่ยนะคะ เทไปตอนร้อนๆเลยนะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะกระเด็นเลยนะคะ ที่เราต้องใส่ไปครึ่งเดียวก่อนเนี่ย เพราะว่าเราจะได้คนง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนเรานวดแป้งไปในตัวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆตะล่อมเขานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำกะทิอีกครึ่งหนึ่งลงไปเลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็คนเร็วเลยนะคะ เพราะว่าแป้งอะค่ะ เขาจะได้ละลายดีนะ นี่ค่ะ พอแป้งของเราละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปกรองนะคะ กรองเพื่อเอาเศษแป้งที่ไม่ละลายออกนะคะ เราก็จะทำให้แป้งของเราเนียนขึ้นด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็แบ่งเขาเป็นสองถ้วยเท่าๆกันนะคะ ถ้วยหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ อีกถ้วยหนึ่งเราก็จะใส่น้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ คนให้เข้ากันดีนะคะ สำหรับสีขาวใครมีกลิ่นมะลิ ก็ใส่กลิ่นมะลินะคะ แต่วันนี้เราไม่ใส่เราอยากให้ เขามีกลิ่นใบเตยนิดๆนะคะ ตอนนี้แป้งของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ระหว่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชทาที่พิมพ์นะคะ กันขนมของเราติดเวลาเรานึ่งนะคะ เราก็ ใส่ขนมของเราไปได้เลยค่ะ ก่อนเทขนมทุกครั้งนะคะ ให้เราคนก่อนนะ เพราะว่าแป้งมันจะนอนก้นนะคะ ถ้าเราไม่คนเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ เท่าๆกันนะคะ เราไม่ต้องนึ่งพิมพ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเราเอ่อทาน้ำมันลงไปที่พิมพ์ของเราแล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่ไป สองกระบวยครึ่งนะคะ ตัวพิมพ์เนี่ย ตรงก้นเนี่ยวัดได้ สิบแปด เซนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาเลยค่ะ ตัวฝาซึ้งเนี่ย เราจะใช้ผ้าขาวบางมัดไว้นะคะ เพื่อกันน้ำหยดลงไปในขนมของเรานะคะ ในชั้นแรกเนี่ยเราจะนึ่ง ห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทชั้นต่อไปเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ก่อนเทขนมลงไปที่พิมพ์เนี่ย ให้เราคนก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่มั่นใจ ว่ามันแห้งหรือยังก็ใช้นิ้วแตะลงไปได้เลยค่ะ นี่ เทลงไปได้เลยค่ะ สองกระบวยครึ่งเท่าเดิมนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝา ชั้นนี้นะคะ เราจะนึ่ง หก นาทีค่ะ สำหรับขนมของเรานะคะ ในทุกๆชั้นเราจะเพิ่มเวลาการนึ่งไป หนึ่ง นาทีนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าชั้นนี้นะคะ จะเป็นรอยหยดน้ำแบบนี้นะคะ คือฝาของเราผ้าที่มัดเนี่ยมันค่อนข้างบางเกินไปนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ขนมของเรามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทำให้ขนมของเราไม่สวยนะคะ ให้ระวังกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ขนมลงไปเหมือนเดิมนะคะ สอง กระบวยครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือเรามัดเพิ่มแล้วนะคะ ตัวฝานะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งต่อจนเสร็จเลยนะคะ อันนี้เราทำห้าชั้นนะคะ ในทุกๆชั้นเราจะเพิ่มหนึ่งนาทีนะคะ อย่างที่บอกไว้นะ แล้วก็ให้เช็คตัวน้ำด้านล่างด้วยนะคะ ถ้าน้อยเกินไปนะคะ ขนมของเราก็จะไม่สุกตามเวลานะคะ ให้เช็คด้วยนะ นี่ค่ะ ขนมชั้นสุดท้ายของเรานะคะ ชั้นที่ห้านะคะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกเขาออกจากความร้อนเลยค่ะ ไปพักเขาไว้ให้เย็นตัวลงนะคะ วันนี้เราจะทำสองแบบนะคะ แบบถาดกลมที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็อันนี้เราจะใช้พิมพ์ซิลิโคนนะคะ เป็นขนาด สองแปดหนึ่งหก นะคะ ที่ก้นเล็กแต่ว่าปลายใหญ่นะคะ ชั้นแรกนะคะ เราจะใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ เราจะหยอดสีเขียวก่อนนะคะ อันนี้คือทาน้ำมันที่พิมพ์แล้วนะคะ เพราะว่ากันติดเหมือนกัน กันไว้ก่อน จริงๆมันไม่น่าจะติดหรอก แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยจะทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อนนะคะ ชั้นนี้เราก็จะนึ่งห้านาทีเหมือนเดิมค่ะ ชั้นแรกนะคะ นี่ค่ะ ชั้นที่สองเนี่ยเราจะใส่ลงไปเศษสามส่วนสี่ช้อนชานะคะ ทุกชั้นเราจะเพิ่มเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เพราะว่าตัวพิมพ์เนี่ยเขาจะใหญ่ที่ปลายนะคะ ตูดเขาจะเล็กนะคะ นี่ค่ะ เราก็หยอดลงไปแบบนี้เลย พอหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา ชั้นนี้เราจะนึ่ง หก นาทีค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกชั้นเราจะเพิ่ม หนึ่ง นาทีค่ะในการนึ่งนะ แล้วก็เวลาหยอดเราเพิ่มเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่งงเนาะ นี่ค่ะ ชั้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มหนึ่งนาทีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อจนเสร็จเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวในพิมพ์ของเราก่อนนะคะ ในถาดของเรานะคะ นี่เวลาเราออกจากพิมพ์ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่คือเขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกะออกจากพิมพ์ก็ง่ายมาก เป็นชั้นๆสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ สำหรับคนที่จะทำขายนะคะ แนะนำให้ใช้ถาดสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าถาดกลมเนี่ย มันจะเสียตรงขอบเห็นไหมคะ ถ้าเป็นถาดเหลี่ยมมันก็จะดีกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ ตัดออกมานะคะ มีดที่เราตัดเนี่ยให้เราชุบน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดนะคะ เวลาเราตัด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลอกเป็นชั้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเขายังไม่เย็นมากนะคะ ต้องรีบก่อนเพราะว่ากลัวแสงหมด ถ้ากลางคืนตัวแสงมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยรีบตัดให้ดูก่อน นี่ค่ะ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะนี่เห็นไหมคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสูตรนี้นะคะ หวานมันกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็เหนียวนุ่มสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เคยคิดว่าขนมชั้นทำยากนะคะ พอมาเจอสูตรนี้คือทำง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดจนเสร็จเลยนะคะตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่ว่าเวลาเราลอกออกมาเป็นชั้นๆจะเป็นยังไงนี่ค่ะ ลอกง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดว่ายังไม่เย็นตัวลงมากนะคะ นี่ค่ะ หวานมันแล้วก็นุ่มสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวซิลิโคนของเรานะคะ นี่อย่างที่บอกว่าเขายังไม่เย็นตัวลงมากนะคะ แต่เราอยากจะแกะให้ดูก่อน นี่ค่ะ ไม่ติดตัวซิลิโคนนะคะ แกะออกมาง่ายมากเลย นี่ค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ดูเป็นชั้นๆนะคะ ว่าลอกออกง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ